สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> ที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ทาง เอส เอส เค ที วี วันนี้เราพบกันวันที่ สิบแปด นะฮะ กันยายน <coughs> สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แน่นอนฮะ เรายังมีเรื่องมีราวที่จะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของพม่านะฮะ และเกี่ยวกับเรื่องของการเดินงานสิทธิต่างๆ เราจะมีบทสรุปเพียงเล็กๆนะฮะ ให้ท่านได้รับทราบกัน อันเนื่องมาจากว่าเรานะครับ จะยื่นหนังสือเพื่อร้องเรียนหรือว่าร้องขอความเป็นธรรม หรือร้องเพื่อชี้แนะไปยังรัฐบาล นอกจากนี้ก็มีอีกห้ากระทรวงครับนะคือหนึ่งนายกรัฐมนตรี สองกระทรวงกลาโหม สามกระทรวงมหาดไทย สี่กระทรวงการต่างประเทศ ห้ากระทรวงแรงงาน หกกระทรวงพาณิชย์นะครับ ทั้งหมดนี้เราจะยื่นหนังสือนะฮะ แล้วเราก็จะไปตามเรื่องในโอกาสถัดไปนะครับ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะออกมาพูดในวันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของการที่มีสสพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง ได้ออกมาอภิปรายในสภาเรื่องการช่วยเหลือพม่าที่ผ่านมา จนเกิดกระแสของประชาชนคนไทยเนี่ยนะทนไม่ไหวครับ ได้มีกระแสออกมาต่อต้านมากขึ้น และกระจายไปทั้งประเทศ เรื่องสิทธิต่างๆที่พม่าจะต้องได้รับ โดยอ้างสารพัดเรื่อง แม้แต่อ้างกฎหมายนะ แม้แต่อ้าง ยู เอ็น แม้แต่อ้างอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย ในที่สุดก็ถูกขุดคุยฮะนะครับ ถูกขุดคุยออกมาสารพัดเรื่อง และไม่เพียงเท่านั้นนะฮะ บางกลุ่มก็ได้มีการเข้าไปยื่นหนังสือแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยเหตุดังกล่าววันนี้กระผมเต่านินจา จึงจะมาพูดถึงเรื่องนี้ให้ทราบกัน ว่าเจตนาของเรานะฮะก็ไม่แตกต่างกับเจตนาของทุกกลุ่ม ที่รักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรักประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะสสแก้วตาที่ออกมาพูดถึงสิทธิของพม่า พม่าล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า ถ้าการออกบัตรสิบปีหรือบัตรหัวหกนะให้กับกลุ่มชาติพันธุ์ เราจะไม่ว่าเลย เราจะไม่ตำหนิ แต่ไม่ใช่พม่าล้วนๆ ทำไมเพราะอะไร เพราะว่าพม่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะหนีภัยสงครามหรอกครับ นะ สาเหตุก็คือชาติพันธุ์คือคนที่ไร้รัฐไร้สัญชาติ แบบที่เราเห็น ในขณะนี้ แต่ไม่ใช่พม่าที่มีประเทศชัดเจน แถมจะให้บัตรประชาชน ให้กับพม่า แรงงานพม่า และนักการเมืองที่หนีภัยสงครามจากพม่า การกระทำแบบนี้มันถูกต้องตรงไหนครับ นะ กับการกระทำของสส แก้วตา นะพรรคส้ม เจตนาคืออะไร นี่แหละสิ่งที่เราอยากรู้ ทำไม ยู เอ็น ไม่ให้ค่าคนชาติพันธุ์ที่ถูกรังแกจริงๆ เพราะการที่พม่าเกิดการสู้รบการที่พม่า มีการ <coughs> แตกแยก และ คนในพม่าที่ถูกรังแกไม่ใช่พม่าครับ แต่เป็นคนชาติพันธุ์ ความจริงที่สุดก็คือคนพม่าไม่ได้ถูกรังแก ไม่ได้ถูกตามเข่นฆ่าใดๆจากใครเลย แต่ตรงกันข้าม กลุ่มชาติพันธุ์หรือที่พม่าเรียกว่าชนกลุ่มน้อย ต่างหากที่ถูกรังแก ถูกเข่นฆ่า ถูกทำลายมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปีครับ และพม่า ไม่ใช่หรือที่ฉีกสัญญาป่างหลงทิ้ง แล้วทำลายชาติพันธุ์ที่พม่าเรียกว่าชนกลุ่มน้อย แต่ในความเป็นจริงนั้นพม่านั่นแหละที่เป็นชนกลุ่มน้อย เพราะพื้นที่การปกครองที่เป็นชนชาติพม่าจริงๆมีไม่มากนัก แต่ที่ปกครองได้ทุกวันนี้นะที่สามารถปกครองได้ทุกกลุ่ม เหตุก็มาจากอังกฤษ ที่เข้ามาหนุนเข้ามายึด นะครับ แล้วก็ทอดทิ้ง ประกอบกับณเวลานั้นเขาให้เลือกว่าชนกลุ่มน้อยจะอยู่กับใครระหว่างไทยกับพม่า ชนกลุ่มน้อยส่วนใหญ่เลือกที่จะอยู่กับพม่ามันจึงตกเป็นทาสพม่ามาจนกระทั่งวันนี้ คนเหล่านี้ต่างหากที่ ยู เอ็น และสหประชาชาติจะต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือ ไม่ใช่พม่า แต่กลับพากันมา เหยียบเรือสองแคม ทั้งรัฐบาลทหารพม่า และชนกลุ่มน้อย เพื่อที่จะคานอำนาจจีนเท่านั้น นี่คือความมุ่งหวังของอเมริกา แต่ไม่นึกถึงความเดือดร้อนที่เกิดกับกลุ่มชาติพันธุ์ที่ถูกรุกรานถูกทำร้ายถูกทำลายถูกเข่นฆ่าอย่างสนุกมือของทหารพม่า มีการจับหญิงไทยไปเอ่อหญิงไทยใหญ่ไปข่มขืนไปฆ่า มีการไปเกณฑ์มาเป็นทหารมาเป็นลูกหาบ แล้วก็ถูกฆ่าตายทั้งหมด ความเดือดร้อนตรงนี้กลุ่มชาติพันธุ์ได้รับมาอย่างยาวนาน ในหลายครั้งที่มีการทำสัญญาหยุดยิง เอ็น ซี เอ พอทำสัญญาหยุดยิงเป็นที่เรียบร้อย ทหารพม่าก็จะบุกเข้าทำลาย เนื่องจากว่าชนกลุ่มน้อย ที่เขาเรียกกันนะฮะ จริงๆกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้ เมื่อเห็นว่า ทำสัญญาหยุดยิงแล้ว ตนเองประเทศตนเองหรือพื้นที่ตนเอง จะได้มีการปกครอง <coughs> ขอไปฮะ แล้วก็จะได้มีการอยู่กันอย่างสงบสุขทำมาค้าขายทำมาหากิน พม่าจึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะบุกเข้าทำลาย นะจึงยกกองกำลังไปทำลาย นี่คือการตบัดสัตว์ของพม่าเองนะครับ จะไปโทษคนอื่นไม่ได้ ดังนั้นจึงขอยืนยันว่าคนพม่าแท้ๆไม่เดือดร้อนใดๆกับการเกิดสงครามกลางเมืองในพม่า แต่ที่อ้างเหตุแล้วหนีมานั้นคือแผนทั้งสอง ของพม่า และของ ยู เอ็น คืออเมริกา และคนไทยใจพม่าบางกลุ่มที่หวังจะเข้ามาแทรกซึมประเทศไทย แล้วอ้างว่าพม่าหนีภัยการสู้รบในพม่าถามจริงๆพวกมึงเป็นใครสสพม่าหรือนักการเมืองพม่า หรือมีแผนร่วมกับอเมริกา ที่จะแทรกซึมทำลายประเทศไทย และถามจริงๆที่พวกมึงหนีมึงหนีใคร และพวกที่หนีทำไมต้องมีแต่คนหนุ่มสาวเป็นที่น่าสังเกตไหมครับ มีแต่คนหนุ่มสาวที่หนีเข้าประเทศไทย คนเฒ่าคนแก่ที่เป็นพม่าจริงๆหนีเข้ามาน้อยมากครับ แทบจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรครับ เพราะคนเฒ่าคนแก่เหล่านั้นมันไม่สามารถผลิตลูกได้ เพราะมันแก่แล้ว จึงเอาคนหนุ่มสาวเข้ามาผลิตลูกนะมาผลิตลูกเพื่อที่จะได้สัญชาติไทยนั่นคือแผน และเป็นความคิดเป็นการวางแผนร่วมกับ คนไทยบางกลุ่มบางพวกบางคน รวมทั้งข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐนักการเมือง มันเป็นแผนอันชั่วร้ายต่อประเทศไทยและคนไทยเป็นอย่างยิ่งครับ แล้วข้าราชการไทยรัฐบาลไทยก็เด้งรับแบบหูหนวกตาบอดเพราะอำนาจเงิน และแผนที่หนึ่งเขาทำสำเร็จแล้วนั่นก็คือให้ข้าราชการไทยเจ้าหน้าที่รัฐและรัฐบาลไทย บีบบังคับให้คนชาติพันธุ์ที่ไร้รัฐไร้ประเทศไร้สัญชาติที่เข้ามาอย่างยาวนานแทนที่จะได้บัตรกลุ่มชาวเขาเก้าเผ่า ที่ระบุไว้ คือบัตรพื้นที่สูง หรือบัตรหัวหก หรือบัตรสิบปีที่เรียกว่าบัตรหัวศูนย์หรือศูนย์แปดเก้า แต่เจ้าหน้าที่ไทยกลับไม่ทำให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมการปกครอง กลับบังคับให้คนเหล่านี้ไปทำพาสปอร์ต ซี ไอ และระบุในเอกสารว่าเป็นพม่า ทั้งๆที่เขาไม่ใช่พม่า แต่ถูกบังคับว่าเป็นพม่า จากรัฐบาลไทยจากข้าราชการไทยโดยกรมการปกครองครับ นี่คือความอัปยศ นี่ต่างหากเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ดูแลและก็แก้ไข ส่วนแผนที่สองก็คือ เมื่อแผนที่หนึ่งสำเร็จแล้ว นั่นก็คือกวาดต้อนนะครับ กลุ่มชาติพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยงไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นมอญ หรือชาติพันธุ์ใดๆก็ตามที่อยู่บนพื้นแผ่นดินไทย บังคับให้คนเหล่านี้ไปทำพาสปอร์ต ซี ไอ แล้วระบุในเอกสารว่าเป็นพม่าทั้งๆที่เขาไม่ใช่ แต่แผนนี้ พม่า ร่วมกับ เอ็น จี โอ ร่วมกับนักการเมืองและข้าราชการของไทย ทำสำเร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็จะมีการออกบัตรประชาชนให้พม่า ตรงไหนล่ะครับ ที่สสพูดถึงกลุ่มชาติพันธุ์ที่จะออกบัตรให้ชาติพันธุ์ไม่มีในการอภิปรายเลย แม้แต่ครั้งเดียว แผนที่สองที่ตามมาก็คือ นะแผนที่หนึ่งสำเร็จแล้ว ทีนี้แผนที่สองกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ก็คือการปั๊มลูก ออกมาให้เยอะๆแล้วเอาสัญชาติไทยที่พยายามที่พม่าพยายามออกมาเรียกร้องโดยมีพรรคการเมืองนักการเมืองหนุนหลังอยู่ในขณะนี้ แล้วก็จะมีแผนสาม สี่ ห้าต่อไป เพราะอะไรฮะ เพราะว่าให้เด็กเหล่านี้ได้มีสัญชาติไทย นะ เพื่อที่จะเดินแผนสาม สี่ ห้าต่อไปจนกว่าจะยึดประเทศไทยทั้งเศรษฐกิจการเงินการค้า และการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐได้ในที่สุด นี่คือความจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยและคนไทยในขณะนี้ครับพี่น้อง เรามาลองคิดดูนะฮะไม่ใช่คิดเล่นๆแต่มันเป็นเรื่องจริง ในอนาคตเด็กพม่าที่เกิดในประเทศไทยแล้วได้สัญชาติ เป็นคนไทยเรียนหนังสือไทยจบการศึกษาสูง แล้วคนเหล่านี้สามารถเป็นทหารตำรวจนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกปกครองประเทศไทยอะไรจะเกิดขึ้นครับ นั่นคือแผนของพม่านั่นคือแผนของนักการเมืองกลุ่มนี้นั่นคือแผนของ ยู เอ็น และอเมริกาที่ต้องการจะยึดประเทศไทย แล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับคนไทย อะไรจะเกิดขึ้นกับลูกหลานของคนไทย ว่าในอนาคตเนี่ย พม่ายึดหมดทั้งการเมืองการบริหารการจัดการยึดประเทศเป็นรัฐบาลเสียเอง คนไทยแท้ๆจะหาแผ่นดินอยู่ตรงไหนครับ เมื่อเขาเป็นเขาก็เอาคนของเขาเข้ามาแล้วก็ผลักดันเราออกไป แล้วก็เหยียบย่ำเรา นะ เราต้องกลายเป็น ตกอยู่ในอุ้งมืออุ้งตีนพม่า นั่นคือแผนนะ คิดดีๆครับคิดยาวๆอย่าคิดสั้นๆ ไอ้ที่คิดยาวๆ ก็คือพวกเขาแต่ไอ้คิดสั้นๆก็คือ รัฐบาลและข้าราชการไทยในเวลานี้ ดังนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยไม่เท่ากับเรายกแผ่นดินนี้ ประเทศนี้ให้พม่าไปโดยดี โดยตัวของพวกเราเองหรือ แล้วอย่างนี้วิญญาณบรรพบุรุษนะวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชท่านจะเป็นอย่างไรที่ลูกหลานของท่านขายชาติขายแผ่นดินทั้งๆ ทที่ท่านได้กู้ชาติกู้เอกราชมาจากการตก อยู่ใต้อุ้งตีนของพม่า และประกาศอิสรภาพให้กับคนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้วยเหตุทั้งหมดนี้ผมจึงได้ยื่นหนังสือร้องไปยังรัฐบาล และอีก ห้าหก กระทรวงสำคัญสำคัญ เพื่อให้มีการตั้งกรรมาธิการชุดใหญ่ขึ้นมาแล้วทำการสำรวจตรวจสอบ นะห้าประเด็นตามที่เสนอ แล้วดำเนินการอย่างเป็นธรรมใน กลุ่มห้าประเด็นนี้ สิ่งที่จะได้ก็ได้ทั้งความสงบ ความมั่นคงเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศ ในระดับรากหญ้าเรื่องการควบคุมต่างด้าวที่ผิดและถูกกฎหมายปัญหาความมั่นคงยาเสพติดค้ามนุษย์ปัญหาอิทธิพลมาเฟียและ ก่อปัญหาให้กับประเทศไทย เรายื่นและให้รายละเอียดทั้งหมด ในการแก้ไขปัญหาไม่ใช่ยื่นแต่เรื่องไปบอกกล่าวร้องขอหรือให้รัฐบาลปฏิบัติเท่านั้นนะครับ ในหนังสือที่เรายื่น เรามีข้อความ ในการที่จะให้แก้ปัญหาด้วย ว่าจะให้แก้ปัญหาอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ และนอกจากนี้ เรายังมี การอธิบายความว่า เมื่อเราแก้ปัญหาแล้วเราได้อะไรจากการกระทำในครั้งนี้ ไม่ใช่ไปยื่นลอยๆแล้วไม่มีทางออกไม่มีทางแก้ไม่ใช่ นี่คือทีมงานของเราครับ เพราะเรายื่นให้รายละเอียดทั้งการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรม ไม่กระทบทั้งในประเทศและต่างประเทศ รับรองได้ถ้าทำตามที่ผมเต่านินจาและทีมงานเสนอเนี่ย ผลกระทบจะไม่เกิดทั้งจีนทั้งอเมริกา ที่เรากลัวว่าเป็นมหาอำนาจเนี่ยจะไม่เกิด แต่มันจะเกิดความเป็นธรรมต่อทุกๆคนทุกๆฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประชาชนคนไทย นี่คือสิ่งที่ทีมงานเราทำในขณะนี้ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดนั้น หลังจากที่เรายื่นรัฐบาลแล้วจะออกมาเปิดเผยทั้งหมดว่ามีอะไรบ้าง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย คนรากหญ้า คนชายขอบ และคนทุกชาติพันธุ์ได้รับทราบกันต่อไป ดังนั้นจึงขอแจ้งให้ทราบว่า การที่นักการเมืองพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง อภิปรายในสภานั้นเนี่ย มันเรื่องของพม่าล้วนๆ ไม่ใช่เรื่องของความมีเมตตาธรรม ความมีมนุษยธรรม เพราะการถูกกระทำนั้นเนี่ยไม่ใช่พม่าถูกกระทำนะครับ แต่กลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ต่างหากที่ถูกกระทำมากว่า เจ็ดสิบ ปี ดังนั้นถ้าท่านจะเรียกร้องให้ประเทศพม่าอยู่ในความสงบ เกิดการปรองดองสมานฉันท์ แล้วให้เกียรติพื้นที่การปกครองกับกลุ่มชาติพันธุ์ในทุกๆกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นมอญกะเหรี่ยง ไทยใหญ่คะชิน ว้า อาคา เราเห็นด้วยครับ แต่ไม่ใช่คุณไปอุ้มพม่า และคนที่หนีหลบลี้อ้างว่าหลบลี้หนีภัยสงคราม มันคือพม่า มันคือนักการเมืองพม่า นักธุรกิจพม่า นะครับ ที่เข้ามาเพื่ออะไรฮะ เพื่อตัวเองครับ คนเหล่านี้ไม่ได้รักประเทศพม่า ทั้งๆที่เขาเป็นพม่า ถ้ารักประเทศพม่า ขนาดมาตั้งศูนย์เรียนรู้นะ ศูนย์การศึกษา ยังต้องร้องเพลงชาติพม่า ยังต้องออกแสดงออกถึงสัญลักษณ์ของพม่า ก็ทำไมพวกมึงไม่กลับไปอยู่พม่า แล้วมึงก็อ้างว่าหนีภัยสงคราม คนที่ถูกกระทำคือพี่น้องชาติพันธุ์ครับ พี่น้องที่รัก เพราะฉะนั้นนักการเมืองตอแหล ข้าราชการตอแหล ถ้ารัฐบาลเห็นด้วย ก็ยิ่งโคตรตอแหลครับ มันจึงทำให้ประชาชนคนไทยอย่างผมเนี่ยนะฮะ ไม่สามารถจะทนดูอยู่ได้ เพราะเราได้เดินเรื่องให้กับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ย สามสี่ ปีจากวันนั้นมาถึงวันนี้ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด แต่แม่งไม่ทำ กรมการปกครองโดยกระทรวงมหาดไทย แพร่ไปแพร่มา อ้างว่าคนเหล่านี้เคยทำบัตร ซี ไอ มาแล้ว เป็นพม่าไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ถามย้อนกลับไปว่าแล้วก่อนที่จะทำ ซี ไอ ให้เขาเหล่านี้เนี่ยได้สำรวจแล้วใช่หรือไม่ มีการยืนยันตัวตนแล้วว่าเขาเหล่านี้อาศัยอยู่ในประเทศไทยมีญาติพี่น้องมีทรสิบสามมีการยืนยันจากกำนันผู้ใหญ่บ้านโดยถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทำไมยุคนั้นคุณไม่ออกบัตรให้เขา บัตรศูนย์แปดเก้าบัตรหัวหกอะไรเนี่ย แต่กลับบังคับให้คนเหล่านี้ไปทำพาสปอร์ต ซี ไอ แล้วใส่ให้เขาว่าเป็นพม่า เขาเป็นกะเหรี่ยงเขาเป็นมอญเขาเป็นไทยใหญ่ เขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ใช่พม่า แต่พวกมึงข้าราชการเฮงซวยเนี่ยมึงทำให้เขา บีบบังคับเขาเหตุเพราะเขาไม่มีเงินสามหมื่นสี่หมื่น ไอ้ตรงนี้จะมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริง นะถ้าไม่เรื่องจริงกูไม่จับนายอำเภอเวียงแหงหรอกจะบอกให้ เรื่องอะไรเรื่องการทำบัตรแม่งสเปะสปะไปหมดแต่รับคนละห้าหมื่นห้าวันทำเป็นร้อยคนเดือนหนึ่งเท่าไหร่ ใครได้บ้าง นั่นคือสิ่งที่สำคัญครับ เมื่อคนเหล่านี้ไม่มีเงินก็ต้องไปทนทำพาสปอร์ต ซี ไอ กลายเป็นพม่าไปทั้งๆที่เขาไม่ใช่เขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ใช่พม่า แต่พวกมึงยัดเยียดให้เขา แต่ส่วนพม่าจริงๆเนี่ยมีประเทศ พม่ามีประเทศครับ แล้วเข้ามาในประเทศไทยมึงกลับจะดันทุรังไปออกบัตรประชาชนไทยให้เขา มันอัปรีจังไรไหมล่ะครับ ทั้งข้าราชการทั้งนักการเมือง และคนที่ไร้รัฐไร้ประเทศไร้ประเทศเนี่ย ไร้สัญชาติเนี่ย มึงกลับไม่ดูแลแต่ไปบังคับเขาให้เป็นพม่า มันน่าอัปยศที่สุด นี่คือการบริหารของข้าราชการไทย รัฐบาลไทยบางกลุ่มบางพวกบางคน ที่ผ่านมา ด้วยเหตุดังนี้ นะผมเต่านินจาจึงจำเป็นต้องออกมาเคลื่อนไหวและวันนี้ผมขออธิบายให้ท่านทราบ ว่าเรายังจะทำอย่างไรและจะเดินต่อกันต่อไปอย่างไร แน่นอนนะเราเดินหน้า ชนเรื่องนี้อย่างแน่นอน และ เราจะเร่งยื่นหนังสือ และจะติดตามตามที่เราได้ประกาศไว้ ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มทั้งคนไทยคนรากหญ้ากลุ่มชายขอบและพี่น้องชาติพันธุ์ เราจะไม่หยุดอยู่แค่นี้จนกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความเป็นธรรมต่อทุกๆคนนั่นเองครับ